จอก ล่วง ตายตายโกดอย่างนิ่มโกดเด็กขี้แขนนี่ กระวนกระวายหาที่ตายดิไอ้น้องไอ้ขี้แขน มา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 เนี่ยกูพังตรงเนี้ย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยชนเลย
ปืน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 ลงหนึ่งปืนลงหนึ่งนะนิกนิกปืนลงหนึ่งนะเพื่อน
ปืนลงหลังบ้านเอ้ยพี่เค
ปืนลงหลังบ้านหนึ่ง
เฮ้ยเอ็มพีไอ้เหี้ย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
กูพังนะกูพังนะเดี๋ยวกูปืนหลังบ้านให้
เพื่อนหน่อยยังไม่ตายเพื่อนหน่อย
เอ้ยพี่เคพี่เค
เพื่อนมาเพื่อนมา
ไอสัตว์กระดีกระดาใหญ่ เห็นกูเดินมากระดีกระดาใหญ่เฮีย ง่ายว่ะเฮียวันนี้แอบง่ายว่ะ วันนี้แอบง่ายว่ะไอสัตว์ วันนี้แอบง่าย วันนี้แม่งแอบง่ายว่ะไอ้น้องไอเฮียไฟมึงกาจัดเลยว่ะวันนี้ไอเด็กเฮียควยไอสัตว์ไฟมึงอะ
ชุบจูดี้เหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยหลุยเอาควายเข้า
ไปดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนก่อนดิดึงศพก่อนดิ
หน้าเพกษัตต่อศพอยู่หน้าเพกษัต เฮ้ยช่วยต่อศพหน่อยพี่พี่พี่กลับมาช่วยต่อศพหน่อยใครวะพี่อะไรนะพี่ล็อกช่วยต่อศพหน่อย
ดีดีพี่ดีไหม
โง่โง่มึงปิดไม่เป็นก็อย่าสเลอร์สเลอร์ไอ้ควายชิมไอ้เชี่ยโง่
ไปด้วยดึงเพื่อนไปด้วย
เฮ้ยโดนจริงนะโดนจริงนะกดเฮ้ยโดนซ้ำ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ดิกดิก
เพื่อนหายหมดแล้วเนาะ
กลับไปกลับไป
เฮ้ยมาเล่นมามาเล่นด้วยกันดิมึงมาเล่นด้วยกันดิ เฮ้ยมึงมาเบรกให้เพื่อนหน่อย
นะพี่คิมเพื่อนโดนซ้ำนะเฮ้ยดึงพี่คิมหน่อยดึงพี่คิมหน่อยดึงพี่คิมหน่อยอย่าเสียเพื่อนไปดึงพี่คิมหน่อยดึงพี่คิมหน่อยอย่าเสียเพื่อนไปชุบเลยดึงเลยชุบดึงเลยชุบเลย
เฮ้ยกัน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 ช่วยกันเล่นเพื่อนช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น ช่วยกันเล่นไปช่วยกันเล่นไปชิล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 ช่วยกันเล่นไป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 มึงฟังกูนะช่วยกันเล่นไปชิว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 โอ้ยกูโดนยิงอย่างเดียวเลยว่ะ
พี่เคเพื่อนโดนซ้ำซ้ายพี่เค
ตายได้ตัวนั้น
ผมผมโดนอยู่ผมโดน
อะไรได้คิมอะไร
เฮ้ยปืนเราไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมากูเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กูเห็น
ฮัลโหลพี่กลับบ้านได้กลับบ้านได้
กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็ว
กันกูดิ
ใจเย็นใจเย็นเคลียร์บ้านก่อนนะต้องกลับมาเคลียร์บ้าน
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่พี่
โอ้ ตายสัตว์เอ้ยซ้ำดิ มัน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 ชุบไม่เกิดเยอะมาก
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยหน่อย ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
โหปืนเราตายหมดเหรอวะ ปืนเราหมดวะ
สั่งเลยสั่งเลยไอ้แอปเปิลสั่งเลยครับ
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง เอาเพื่อนก่อนโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนดิมึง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 ดึงศพมามาอีกดิเฮ้ยสวยดึงศพมาดึงศพมาดิ มันโดนว่ะเฮีย
ได้ดีได้ดีได้ดีได้ใจเย็น
มีไปกู้เพื่อนก่อนไปกู้เพื่อนก่อน
ไปกู้เพื่อนดิไปกู้เพื่อนดิ
เออเพื่อนพี่ล็อก
โอ้โหไม่ไหวเฮียไม่ไหว
โหไม่ได้ว่ะ
กู้ให้หน่อยกู้ให้หน่อยพี่ล้มพี่ล้ม
ไอ้จอกไอ้เฮียโง่อีกไอ้ควาย
ควยนิกหายไปไหนวะ ปุยไม่กาก โหไอฟอสฟัดวาเลสยับเลยไอฟอส คนดูครับตอนนั้นผมไปทำวาเลสไอฟอสคิดครึ่งราคา ลงนี้ลงนี้ลงนี้เพื่อนเพื่อนโดนลงนี้ลงนี้ลงสี่บีนี้เพื่อนโดน
ไปลงไปลงหลังบ้านเราไปลงหลังบ้านเราไปลงหลังบ้านมัน
จอกไอสัตว์กระจอกไอสัตว์ เฮ้ยดึงศพไปหน่อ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 ย ดึงศพไปหน่อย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  ดึงศพไปหน่อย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  ตามแผนตามแผนตามแผนเอาศพไปเอาศพไปตามแผนเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป เอาศพไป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 เอามามาเอาศพมาเอาศพมาดิก เอาศพมา เฮ้ยเอาศพไปดิคิมคิมกันกวนคิมมาเล่นกับกวนคิม คิมมาเล่นกับกวนคิมมาเล่นกับกวน อุ้ย
ดีดีไปดีหนีจากตรงนี้ดีเอาศพหนีไปดิ เบี่ยงซ้ายพี่พี่ไม่งั้นตายฟรี
เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้มศพไม่ติด
ถอยมาถอยมาตรงนี้ถอยมาไม่งั้นโดนยิงฟรีถอยมาถอยมาไอ้ที่ถอยมา
เฮ้ยกูโดนยิงกูกูโดนยิงตัวสี่บีเพื่อนกูโดนยิงกูโดนยิงตัวสี่บีขัดขัด
ปืนพวกกูมีหกนัดแต่พวกกูยิงไปเจ็ดเพราะพวกกูลั่นเกินโทษทีไปน้อง
เย็ดคำคมเฮียเลยนะ โอ้ไอ้เฮียดิกตีเพื่อน
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนบ้านนะบ้านเราโดนปะ
เออ
เออเอาศพมาดิ
เอามากักหน้าวาร์ปได้ปะ
เฮ้ยเพื่อนตายนะพี่พี่ล็อก
เฮ้ยโดนกดนะโดนกดนะกลางไฟ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
ดึงศพไป
เล่นเหี้ยอะไรวะ
ดีพี่เห็นเองนะ ดันขึ้นไปเอาปืนมาหน่อยสวยชุบเพื่อนก่อนดึงศพอย่าประมาทน้องไม่ประมาทไม่ประมาทเอ็มดีดึงศพไปอย่าประมาท
ไปด่าดิไปด่า
ไม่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 
อะไร
ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นทำทรงบัฟไอ้เหี้ยแบบแบบว่าเหมือนกูเปลี่ยนคนเยอะไอ้สัตว์มา
ล่วง
แหนมมาแหนมเฮ้แหนมมาดียังแหนม
แม่ง
นี่มันแหนมนี่แหนมไอ้เหี้ยตัวโม
กู
ไอ้เหี้ยกูเองกูเองกูเองไอ้หัวฟ้ากูเองกูเองกูเอง
เป็นควยเลยสัตว์ เป็นควยเลยสัตว์ไอ้เด็กเป็นควยเลยสัตว์ไอ้เด็ก
ไอ้เหี้ยแหนมไอ้เด็กเหี้ยแหนมมานี่ไอ้สัตว์เก่าอะไรแหนม
คือเก่าไอ้เหี้ยกากคือเก่าไอ้ควาย
วันนี้กูมาตบไอ้เหี้ย
ใครพูดมาซาเวียมึงโดนด่านะกูบอกก่อน
มันก็ด่าเด็กก็ด่าแม่งดิไปด่าดิ
เราเลย
เหี้ยใส่ด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่ามันชื่อไผ่ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์มึงใบไม้เหรอไอ้เหี้ยพี่กูอะไอ้เหี้ยลำลำตอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเจอตอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เก่าเหรอมึงไอ้เหี้ย
เอ้ย
กี่คนอ่ะ
โอ้ตัวครับอย่าอย่าอย่าผมขอร้อง
รับดิรับดิรับดิ คิมเอามาคิมเหี้ยเฮ้ย ตายสัตว์ ตายสัตว์ เฮ้ยเอาศพไป ไอ้เหี้ยมึงจะให้มันชุบเหรอไอ้เหี้ยจอไอ้สัตว์ ตายเฮ้ย ตายควายดึงเพื่อนคุยอะไรควายเหี้ยดึงเพื่อนคุยอะไรควายไอ้สัตว์ดึงเพื่อนคุยอะไรควายเหี้ยดึงเพื่อนคุยอะไรสัตว์ ไอ้น้องดึงเพื่อนคุยอะไรเหี้ยยากยากปล่อยไปเฮ้ยไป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 ตรงกลางไปตรงกลางเพิ่มดิมึงไปตรงกลางเพิ่มหน่อยไปตรงกลางเพิ่มหน่อยตรงนี้เยอะไปไปตรงกลางเพิ่มหน่อยไปตรงกลางเพิ่ม โอเคโอเคครับลืมลืมลืมเปิดเสียง
ลงนะพี่พี่เก็บผมลงนะ
ต้องลงนะเออต้องลงไอ้ดิ
กลับไปที่
อย่าโดนลือนะไอ้สัตว์ตรงนั้นนะ
ช้าแล้วช้าแล้วตรงกลางอ่ะกลับไปเหยียบศพเลย
เนี่ยอย่างกากเลย
ไม่ไหวไอ้สัตว์ไม่ไหวไม่ไหวเฮียไม่ไหวไม่ไหว
ดึงศพไปบ้านมันดึงศพไปบ้านมันดึงศพไปบ้านมันหน่อยเฮ้ยใครบ้านศพไปบ้านมัน
เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยมาเอาศพกลับมากลับมาศพมันไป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 
เฮ้ยเอาศพมันไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หางเอาศพกลับมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปเอาดิไปเอาดิ
ไอ้ข้างหน้ามึงไม่ต้องกลับมานะมึงดันสุดไปเลยข้างหลังมึงให้
เล่นต่อศพไป
กับข้าวกับข้าวเฮ้ยไฟไฟกลางไฟกลาง
เลยเลยบูเลยบูเลยบูเลย
เลย
หมดแล้ว
ขอไว้กันนี้ขอไว้กันนี้
ที่ไปเติมเลย
เลย
ไปเล่นเลยมึงไปเล่นเลยพอแล้ว
ทิ้งเลยทิ้งหมดเลยไปไปเอากลับมาไปเอากลับมาทิ้งเลยทิ้งเลยครึ่งทางทิ้ง
ไฟไฟสิบวิไอ้เหี้ย
หลงมึงดันมึงดันสุดเลยมึงดันสุดเลยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วข้างหลังหมดละ
ด้านซ้ายมาพี่ด้านซ้าย
ตัวสองตัวเดินจับแจ็ค
หลังหน่อยนิกนิก นิก ยิงหลังหน่อย
เฮียโดนชนกระเด็นเลยตัด
เฮ้ยไม่ด่าเลยไม่ด่าเลยใครอยู่หลังบ้านด่าเลยใครอยู่หลังบ้านด่าเลยอยากด่าเลย
บีชนะไหม
ไอ้เหี้ยปั๊บแม่ง
ชนะครับ
ไอ้สัตว์สภาพพวกมึงจะมาอะไร
ชนะครับ
เก่งจัง
เซอร์วิ่งมาด้านหลังแล้วว่าเซอร์มานี่เซอร์วิ่งมาหลัง
ตีไป สองตัวเอง
โอ้ทำไมฟรีจังอ่ะ
ฟรีอะไรมันไม่มีที่ตีเลยโกดอย่างนิ่ม
ทำไมฟรีจัง
โกดมันนิ่มแล้วตอนเนี้ย
ตายไปกี่ตัว
ข้าวลงไปค่ะ
เร็ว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 คนเดียวคนเดียว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยปั๊มปั๊มเทล่าข่าวหน่อยอย่ารีบอย่าลงหมดปั๊มปั๊มปั๊ม
เออเอาลุมลุมมัน
เฮ้ยมันเข้ามาเต็มเลยนะ
มาเข้ามาเข้าหมดเลยมาเข้าหมด
ตาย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 
เข้าหมดเลยเฮ้ยปั๊มปั๊มเล่นโบได้นะเพื่อนอย่าลืมนะ
มันเข้าหมดอย่าไปชนนอกวงนะ
เข้ามามันเข้ามาหมดเลย
พีกูปักเอง
เฮ้ยรถรถมันมีอูรุดดำคันนึงนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งปาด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 
ปักเลยไหมไม่งั้นมันเอารถมา
เข้า
เลยปัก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 ปักปักเลย
เข้าไปแล้วนะเขาเข้าไปกันแล้วนะ
มีนะกวางเพียนะ
เขาเข้าไปแล้วนะ
พี่เดพี่เดเข้ามา ขวาขวาขวา
โฟกัสก่อนใจเย็น
อย่าเอาพออย่าพอเพลง
กลับมากลับมากลับมาพร้อมกลับมาพร้อม
เล่นตรงลูกเต่าได้นะมึงใจเย็น
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย
ตรงตรงป่าเนี่ยตรงป่าลูกเต่าเนี่ย
ไอ้นิกให้เล่นตรงป่าเลยใช่ไหมนิก
เฮ้ยใครใครรถแรงๆอ่ะมึงชนไอ้นี่ได้ปะมึงมึงชนอุรุตได้ปะชนอุรุตหลังบ้านมันได้ปะเห็นปะอุรุตอุรุตอ่ะ
เออเล่นเล่นเล่นไปก่อนก็ได้พี่เล่นเล่นไปก่อนก็ได้พี่ไม่พอแล้วไม่พอแล้ว
เอาเอากลับเอามากลับตรงไหนทางซ้ายก็ได้นะในป่าไม่ค่อย work
เกียร์อยู่เกียร์อยู่เกียร์อยู่รถมันไม่โดน
สายให้สแตนได้พี่
เล่นในป่าแล้วกักกักตรงสแตนได้ปะเนี่ยเราให้เราให้
ได้ได้ได้เล่นได้
ไม่ไม่ไม่ไปชนดูดิ
งั้นงั้นพี่ทางมาข้างหลังได้ปะพี่ทาง
ไม่ผมผมว่าผมว่าเล่น
ไม่เข้า อี พี
โอ้ยเฮียนิดเดียว
เอาไอ้สัตว์
ไม่ผมผมว่ามันเล่นเล่นเป็นทะลุบ้านมันแล้วกักบ้านมันเลยไหม
บ้านมันชนกระแพงนะเว้ยบ้านมันชนกระแพง
ก่อนรอปืนรอปืนลง
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบเงียบเงียบก่อนเคลียร์พ็อปไหมเดี๋ยวเคลียร์พ็อปก่อน
พี่เคลียร์เคลียร์พ็อปได้นะแต่แต่ระวัง อี พี มันวาง อี พี นะระวังนะมันวาง อี พี มันวาง อี พี
มันวางเออนั่นแหละให้มันวางกูให้มันวาง
ปืนจะอ้อมหลังบ้านเรานะปืนจะอ้อมหลังบ้านเรานะ
มันได้ลงสแตนหลังบ้านเรานะไม่ปืน
ได้ได้พี่เค
กูเอาสุดเลยใช่ไหมงั้นอ่ะ
ถ้ามันลงหลังสแตนเรา
ไม่ไม่ไม่กูไม่กูรอกูรอเคลียร์หลังสแตนให้ไม่ต้องห่วง
รอปืนแจ้งแล้วกันว่ากากไหนมึงก็ฟังในบอยดีอ่ะแล้วบอกต่อกัน
ไม่ไม่ถ้ามันถ้ามันลงหลังเราเราลงง่ายเขียวไหมพี่เค
ใช่เราเราเราลงซัดมันเลยอ่ะเราเราให้เรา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 ให้กลุ่มใหญ่ออกมา
พี่เดฟพอแล้วพี่เดฟพี่เดฟ
โอเคโอเครู้เรื่อง
เฮ้ยมึงฟังฟังพี่เคเมื่อกี้ได้ยินใช่ปะ
มึงก็อยู่มาตรงนี้นะดิเพื่อนจะลงหญ้าเขียวฮัลโหลเดินขึ้นมาหน่อย
เจนเจนยัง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 ไม่ลงยังไม่ลงเพื่อนรอก่อน
มาก็ดันขึ้นมาก่อนไง
ห้ามันน่ะใครมันนี่อาสามห้ามันคันนึง
เฮ้ยมันมีรถมามามาอยู่หลังหลังไฟพวกกูคันนึงนะมามาเออมาเออมา
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยตรงลูกเต่าดันขึ้นมาหน่อยมา
อาเสียอาสามห้าแก่สีของมันนะของกูสีสดนะสีดำสด
บัสบัสบัสขึ้นมาเล่นตรงอาสามห้า
ระวังระเบิดนะเพื่อน
หายไปไหนวะเนี่ย
กระเด้ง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 กระด้งกระเด้งกระด้าง
ตัวดีดันขึ้นไปหน่อยดิไอ้ล็อกขึ้นไปหน่อยดิไอ้บัส
ชนอีกเรื่อยๆชนอีก
ขึ้นมาขึ้นมามึงอย่ากลัวดิมึงขึ้นมากับเพื่อนเลยดิ
สามห้ามันอ่ะเอาดิ
ไอ้สัตว์มันชนก็ชนเลย
เอาดิเออเอาดิ
ต่อไปเลยเดี๋ยวก็แตก
เทล่าน่าจะปืนนะเว้ย
แม่งไม่มีนี่วะ
บล็อกเลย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 
เมกะโฟน
มึงดึงกันในไวนะเว้ยดึงกันในไวนะโอเคป่ะดึงกันในไวนะ
คนเท่าคนเท่า
คนเท่าอย่าประมาทนะเว้ยดึงกันในไว
เทล่าได้ปะเทล่าได้ปะ
ตอร์ปิโดนะเว้ยไอ้เหี้ย
เคยมีเมกะ
เทล่าเข้าวงเทล่าเข้าวง
คนคนคนมันนำว่ะ
รอรอ
แต่ไหวแต่ไหวอย่ากลัวอย่ากลัว
เออจะกลัวอะไรพี่ก็ตีคนละสองสองคน
ห้าสามดิ
แล้วมันเปิดมันเปิด
มันเอาแล้วนะมันเอามันเอามันเอา
ดึงเพื่อนเร็วๆนะเล่นตัวอาสามห้าเลยเล่นตัวอาสามห้าอย่าถอยอย่าถอยเล่นตัวอาสามห้าเล่นตัวอาสามห้าอย่าถอยอย่าถอย
ระเบิดกูแม่งไม่เอาคนล้มอีกแล้ววะไอ้เหี้ยตรงตีเลยนะเว้ย
ขวาเล่นขวา
ดึงศพมาชนชนแล้วดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาเรื่อยดึงศพมาเรื่อยดึงศพมาเรื่อยเอ็มดีเอ็มดีเอาเอ็มดีคำกลางไว้เอ็มดีเอ็มดีคำกลางไว้เพื่อน
ฮะ
ดึงดึงศพมาบ้านหน่อย
คำกลางไว้คำกลางไว้เล่นไหวเล่นไหว
ปล่อยปล่อย
ดึงศพไปเยอะดึงศพไปเยอะเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยอย่าไปเอาอย่าไปเอาเพื่อนไป
ปล่อยเพื่อน
ไอ้มันตายเยอะมันตายเยอะอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยดึงศพดึงศพมันจะหมดมันจะหมดแล้วดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยระวังหลังแกนะหลังหลัง
เออกูรออยู่
ไอ้บูหลังจะลง
มามามาหลัง
หลังหลังชนหลังชน
หลังดีแล้วสวย
เฮ้ยนี่นี่นี่มัน
มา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 
ซ้ายซ้ายบูยิงซ้ายหน่อยบูซ้ายซ้าย
ไหนอะคนเก่งของกูไหนอะคนเก่งของกูไอ้นางโง่
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ทำมาหากินดีกว่าเว้ยทำมาหากินดีกว่า
อย่าเหลืองอย่าเหลืองเขาจะบ้าอย่าเหลืองอย่าเหลืองไอ้น้องตายเหี้ยกากไอ้คุยไอ้กากไอ้ทุเรศ
เฮ้ยตรงนี้ยกศพตรงนี้ยกศพมา
ไอ้ไอ้เชี่ยควายคิมมึงมีอะไรให้น่าสงสัยกูถาม
โอ้ยตาคิมไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกูทิ่มไอ้สัตว์ ไฟอย่างงี้ไอ้เหี้ยโคตรนิ่มไอ้สัตว์
ไอ้คิมมึงมีอะไรให้กูสงสัยกูถามจริงมึงตีกูตัวเดียวมึงมีอะไรให้กูสงสัยไอ้หน้าโง่
เปิดแล้วต้องเล่นเลยนะถ้าเปิดแล้ว
หน่อยตัวลุมหน่อยเล่นไม่เกินล้อขาวนะเล่นไม่เกินล้อขาวนะ
นี่พี่เกเข้ามาในพีนะโดนชน
ไม่เป็นไรลงเยอะกว่านี้หน่อย
เดินชนหน่อยเดินชนหน่อยเดินชนหน่อยเอ็มดีเอ็มดีชนเอ็มดีชนไปชนไปเลยชนไปเลยเดินชนมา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 เยอะเดินชนมาเยอะเดินชนมา
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเอ็ดีดึงเพื่อนมาเอ็ดีดึงเพื่อนมาตรงนี้อย่าเลยสามารถ
ดึงศพมาเลยคิมคิมพี่คิมพี่คิมลุงลุงลุง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยผมล้มเหมือนกันผมล้มเหมือนกัน
ทีนี้ผมลงยิงหลัง
พี่ต้องเล่นพี่
นี่หลังเข้านี่หลังเข้า
โง่ตีเพื่อนตายควายตัวโง่เลย
เสือกเสือกไอ้สัตว์เสือกไอ้ควายเสือกไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงกับตัวกากเลยควายแค้นหน่อยเด็กเหี้ยโดนโดนกูโดนกูแล้วแค้นหน่อยควายตอนนี้
ไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยพี่กูไอ้ควายไอ้สัส
แหกปากเหี้ยอะไรอ่ะไอ้บ้า
ควายอะไรไอ้เหี้ยควายอะไรไอ้ควายควายอะไรเหี้ยกากควายอะไรไอ้สัส
ควายแขนไอ้เหี้ยเด็กขี้แขนไอ้ควายเหี้ยโกเด็กขี้แขนไอ้ควายมึงเด็กขี้แขนไอ้ควาย ไอ้เหี้ยนี่ขี้แขนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยขี้แขนเป็นควายอะไรหายควายไอ้เหี้ยขี้แขนเป็นควายอะไรควายตอบดิโง่ไอ้เหี้ยขี้แขนควายอะไรควายให้โง่ไอ้ขยะไอ้สัตว์ขยะไอ้ควายขี้แขนควายอะไรมึงให้ควายไอ้เหี้ยมึงตัวกากเลยเหี้ยมึงชื่อควายเหรอวะให้ควายไอ้ตัวโง่เหี้ยขยะควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ควายขี้แขนชิบหายควายโดนกูตีไฟเดียวเหี้ยแขนจัดไอ้ควาย
เฮ้ยฟังนะฟังนะใจเย็นดึงศพมาดึงศพมา
ขวาหน่อยมันเอาปืนนี่
มันอยู่กับทางนะตัวปืนอยู่กับทาง
เพื่อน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 
มันตีแทรกกูมาได้ไงวะ
เอาสมาสี่บีเอาสมาสี่บีเอาสมา
เออ อืม
โลนี่กดเอ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปกูชุบแล้วกูชุบแล้วใจเย็น ไอ้ไอ้แอปเปิ้ลเห็นไหมจะถึงเพื่อนจะถึงเพื่อนเออ
ปืนหน่อยปืนหน่อยปืนเต่าเพกา
มากูซ้ำให้ก็ได้มาตัวเนี้ย
หลังแอปเปิ้ลยิงหลังเลยแอปเปิ้ลยิงหลังเลยหลังตัวนึง
อะไรสัตว์ อะไรสัตว์ไม่ไหวกับกูสักตัวเฮียมาเหยียบบ้านหน่อยชุบเพื่อนหน่อย บ้านหน่อย
ถือศพไปด้วยถือศพกลับไปด้วยถือศพกลับไปด้วย
มันจะชุบปืนซ้ายนะปืนซ้ายปืนซ้าย ปืนซ้ายปะไม่ใช่
สวยสวย
เลี้ยงนะเดี๋ยวทำให้ฟรีหมดเลย
ผมฟิตปืนอยู่ผมฟิตปืนอยู่ฟิตปืนอยู่
ข้างหน้ามึงไม่ต้องกลับมานะข้างหน้าไม่ต้องกลับมาแล้วดันสุดไปเลยดันสุดไปเลย
พี่พี่นี่กดปืนไป
ไหวแล้วไหวแล้วชิวแล้วชิวแล้วไม่ต้องกลับมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหัวขาวตัวขี้แค้นอยู่ไหนวะไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่ขี้แค้นชิบหายไอ้เหี้ยหัวขาวไอ้เหี้ยโดนกูตีไฟนั้นไอ้เหี้ยแค้นจัดไอ้ควายไอ้ขยะไอ้เหี้ยแค้นควยอะไรฮะไอ้เหี้ยหัวขาวไอ้ควายแค้นควยละมึงไอ้ควายโง่ไอ้เด็กเหี้ยควยเก่าควยอะไรไอ้ควายไอ้สัตว์ควายไอ้เหี้ย กระดีกระดาใหญ่ไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาไอ้เหี้ยตัวมึงอ่ะไม่มีปัญญามาตีเองไอ้ควายไอ้เหี้ยเข้าใจเปล่าไอ้เหี้ยถึงแบบกระดีกระดาตอนกูตีเพื่อนไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาตีมาเลยดิไอ้เหี้ยดาววิ่งเลยเดี๋ยวรู้จักบ้านดาววิ่งเรื่องสงครามเลยเด็กเหี้ย รู้จักบ้าไอ้ควายรู้จักบ้าไอ้ควาย ไอ้เหี้ยหลุยไอ้เหี้ยกากควายไอ้เหี้ยหลุยไอ้สัตว์กระจอก โอ้ยเพื่อนช้าช้าไอ้เหี้ยช้า
ไอ้เหี้ยช่วยด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
เข้าไปรับเพื่อนเลยเข้าไปรับเพื่อนเข้าไปรับเพื่อนดึงเพื่อนมาเข้าไปรับเพื่อนดึงเพื่อนมาเข้าไปรับเพื่อนดึงเพื่อนมา เข้าไปรับเพื่อนดึงเพื่อนมาเข้าไปรับเพื่อนดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาเยอะเอ็มบีดึงเพื่อนมาสวยดึงไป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 พี่วัดไปเล่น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  ไม่น้อย
ตีตีห้ามไหลนะห้ามไหลนะเพื่อน
พี่เค้กให้ผมลงหลังไฟเขาเลยไหมพี่เค้ก
นิกนิก
หลังบ้านมาลงมาลงหลังบ้าน
ว้าเยี่ยมโง่จังวะ
วิ่งดิคิมคิมวิ่งดีกว่าคิมวิ่งดีกว่า
หยิบศพทะลุมาบ้านมา
นี่ตายนี่ตายนี่ตาย
ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไกลจัด
ไว้ก่อนคุยอะไรไอ้สัตว์
เสือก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 
คุยอะไรตัวปากดีควายตัวมาได้เฮ้ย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 ปล่อยหลังเฮ้ยเฮ้ยคนเก่งปล่อยหลังไอ้ควายคนเก่งปล่อยหลังไอ้ควายคนเก่งปล่อยหลังไอ้ควายกูจะหลุดคนเก่งปล่อยหลังไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้สัตว์คนเก่งคุยอะไรปล่อยหลังไว้ควายไอ้เหี้ยเก่งจริงเปล่าเก่งจริงเปล่าไอ้ควายไอ้เหี้ยคนเก่งเหี้ยอะไรมึงปล่อย
โอ้ยเหี้ยปากเลยควาย
เฮ้ยมึงเติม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 ไฟกลางหน่อย
มามากักมากัก
โอ้ยเหี้ยแม่งไปลุมกันอย่างเยอะเลยสัตว์
กักมากักฝั่ง กลับไปดึงกลับไปดึงมาดึงมา ดึงมาดึงมา
ไหวปะวะ
กักเสียงกู
ดึงศพ โอ้โหใครวะแฟชั่นหมูใครวะไอ้เหี้ย ตีตายไม่ดึงเลยควย ปิดไม่ได้หรอก อ้าวไอ้เหี้ยนี่ปิดอย่างโง่ดูดิมันปิดไม่เป็นเว้ย ปิดไม่เป็นไอ้เหี้ย ปืนเหลือตัวหนึ่งพี่กิตปืนเหลือตัวหนึ่งพี่ปืนเหลือตัวหนึ่งนะปืนเหลือตัวหนึ่งในไฟพี่กิตปืนเหลือตัวหนึ่งในไฟนะบอกเพื่อนหน่อย ข่วยเอ้ย ปืนหัวเอเลี่ยนปืนหัวเอเลี่ยน
ปืนหัวเอเลี่ยนปืนหัวเอเลี่ยน
บนเทล่าเทาไอ้บนเทล่าดำบนเทล่าดำกลางเลย
ปืนหัวเอเลี่ยน
ยิงหน่อยเทล่าเทล่าดำ
ใจเย็นเล่นใจเย็นไหวไหวไหวแล้วไหวแล้ว
ไม่ต้องมาเติมไม่ต้องมาเติม แล้ว
ไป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  ไปบ้างไอ้ควายไม่ไปชุบเพื่อน
กินแล้วกินแล้ว หูดับเพื่อนหูดับเราไม่ได้กินหมูอย่าหูดับอย่าหูดับ
ทำคุยอะไรสัตว์ ได้ได้ได้ กระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
เล่นกับมันไอ้ตัวไอ้ตัวหัวหัวฟ้า
เพื่อนจะไปสัตว์อีโก้จะบ้ามึงไม่เอาเพื่อนจะไปควายเยี่ยมแพ้แล้วไอ้เหี้ยควายกาไอ้ตัดไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยไว้ก่อนไว้ก่อนรั่วเลยไว้ก่อน
มึงฟังนะไอ้เหี้ยหัวเทาฟอร์มเก่งไอ้ควายฟอร์มเก่งควายอะไรไอ้เหี้ยหัวเทาไอ้ควายฟอร์มเก่งไอ้ควายไอ้เหี้ยต่อยหัวต่อยหลังเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเทาฟอร์มเก่งฟอร์มด่าเว้ยไอ้เหี้ยต่อยหลังเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยหลุดจัดไอ้สัตว์หลุดจัด
เลยนี่หว่า มามาลงลงเลยมั้ง
ลงเลยมึงลงเลยลงเลยลงไปได้ลงไปเขียวไปเขียว
ระเบิดระเบิดระเบิด
พี่ต่อโดน
เฮ้ยเฮ้ย
ชวนไหนเพื่อนตายฟรีเดี๋ยวเขาไปชวนไหนเพื่อนตายฟรีขึ้นมารับหน่อยขึ้นมารับหน่อยขึ้นมารับหน่อย เอ็น วี ดี เอ็น วี ดี ขึ้นมารับหน่อย
ปืนปืนสองปืนสองมึงไปลงหลังบ้านเรามึงไปลงหลังบ้านเรา
ไปซ้าย
ควายตายสองนี่ไอ้โง่ไอ้เหี้ยกาก
เฮ้ยพี่โจนมึงดึงศพหน่อยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงดึงศพหน่อยไอ้เหี้ย
กูไม่ตาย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 
พี่เชพี่เชไปไปได้แล้วพี่เชพี่เชพี่เช
ต่อหน่อยต่อศพไปหน่อย
พี่โทษต่อโทษต่อ
ไอ้ดี้ ไอ้ดี้พี่เหลืออีกลูกนึงเก็บไว้ปา
ว่าไงเออเออเออปลาหึมเลย เอาไว้ปลาหึม
เอาที่ขวานี่ช่วยขวาเพื่อนอย่าเลยอย่าเลยตรงนี้นะเล่นตรงนี้พอดึงมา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 
ไม่ลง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 ไปสอง พี่ชุบไปต่อ ไม่
พร้อมนะ
นี่เล่นไปดิ
อ่า อ่ากากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ย
พี่เคผมยังไม่ลงนะผมรอจุดนะ
หยิบศพไปหยิบศพไป
เดี๋ยวรอจุดให้พี่เค
สวยสวย ตรงกลางตรงกลางหยิบศพไป
ลากเข้าวงนี้
กูไม่ให้กูใครวะ
นี่พวกเรา
กระวนกระวายหาที่ตายดิไอ้น้องกระวนกระวายหาที่ตายดิไอ้น้องไอ้ขี้แค้นไอ้ขี้แค้นกระวนกระวายหาที่ตายดิไอ้น้องไอ้ขี้แค้นไอ้หัวขาวไอ้ยี่หัวขาวไอ้ขี้แค้นไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุยไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมึงจะจุ่มผิดที่ว่ะเพราะว่าตอนนี้จูดี้อยู่ไหวน้องเหมือนมึงจะจุ่มผิดที่เพราะว่าตอนนี้จูดี้อยู่ไหวเด็กเหี้ยเหมือนมึงจะจุ่มผิดที่ว่ะเพราะว่าตอนนี้จูดี้อยู่ว่ะไอ้เหี้ยมึงจุ่มผิดที่ตัวตอนนี้จูดี้อยู่มึงฟังกูนะ เวลากูซ้ำอ่ะกูให้ป๊อกเดียว ป๊อกอุ๊ยไอ้เหี้ยหัวแข็งแอบแข็งไอ้เหี้ยนี่แอบแข็งไอ้เหี้ยมึงแอบแอบแข็งเหรอไอ้สัตว์ แอบแข็งเหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ย แอบแข็งเหรอไอ้สัตว์แอบแข็งเหรอไอ้สัตว์ เวลากูซ้ำอ่ะกูให้ป๊อกเดียว ป๊อก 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 ป๊อก
ส่งมายิง
ปัง
เปลี่ยนเซตมา
ไม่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 
เลยดามหาเลยดามหา
ไม่ฟังนะแพ้ฟังนะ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 แพ้เพราะไอ้เหี้ยนี่โกดโกดมึงแพ้เพราะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยปล่อยหลังเป็นว่าเล่นเลยไอ้เหี้ยนี่ปล่อยหลังเป็นว่าเล่นเลยอย่างกากไอ้ควายสติไม่มีไอ้เหี้ยนี่สติไม่มีควายแพ้เพราะไอ้เหี้ยนี่เลยสายกลางไอ้ควาย ไอ้เหี้ยแพ้เพราะไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวเลยควายเหี้ยหัวเทาเนี่ยไอ้สัตว์จริงปะล่ะจริงปะล่ะเถียงได้เถียงได้เถียงได้ว่ามึงปล่อยหลังกี่ไฟเลยไอ้ควายเถียงดิควายแพ้พวกมึงไงควายเพื่อนแพ้พวกมึงไงควายไอ้เหี้ยหัวเทาเพื่อนแพ้พวกมึงไงควายรู้ตัวป่ะไอ้โง่หายเด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์รู้ตัวป่ะไอ้โง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทำเพื่อนแพ้ไอ้เหี้ยเล่นยังกากใส่ปากดีควายไอ้เหี้ยเด็กแบะไอ้เหี้ย ควายเล่นยังกากปากอย่างดีเลยควายสัตว์ควาย เอาให้นะมึงแพ้เพราะเหี้ยนี่จบปะแพ้เพราะเหี้ยหัวเทาแพ้เพราะเหี้ยเทารู้เรื่องรู้เรื่องเปล่าแพ้เพราะเหี้ยหัวเทาเหี้ยปล่อยหลังอย่างควายเหี้ยหลายไฟจัดไอ้เหี้ยนี่ปล่อยหลังหลายไฟจัดไอ้เหี้ยอย่างควายไอ้สัตว์กระจอกไอ้ควาย กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยหัวเทากระจอกไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกากควายฟอร์มคุยอะไรคุยกูรู้ว่าจะเก่งไอ้เหี้ยคุยปล่อยหลังไม่ว่าเล่นเลยเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยเลยเลยควายไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์
เค้งมันบัฟปืนปืนเรากากมากเลย
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง